ในการแสดงพลังอันน่าทึ่งวาฬนิรนามกำลังสร้างกระแสในระบบนิเวศของ Shiba Inu โดยชิบะจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านล้านชิบะที่กำลังเคลื่อนไหว แต่เนื้อเรื่องก็เข้มข้นขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อบุคคลนิรนามรายหนึ่งได้ส่งชิบะกว่า สี่ ล้านล้านเหรียญจากกระเป๋าเงินลึกลับ ไปยังอีกกระเป๋าเงินหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมกลยุทธ์ที่ชวนให้นึกถึงเกมเซลล์ต้นกำเนิด Entity ที่ไม่ระบุตัวตนอีกรายหนึ่งที่ได้รับเมื่อ สาม สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าเส้นทางของชิบะจะลึกลับพอๆกับเส้นทางที่ใหญ่โต ในขณะที่โทเค็นดิจิตอลเหล่านี้ถูกส่งไปยังกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตอื่นๆ ในพัสดุขนาดเล็กและเด่นชัดน้อยกว่า โดยแต่ละอัตราได้มีมูลค่าอยู่ที่ราวๆประมาณ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ สถานการณ์ที่พำนักปัจจุบันสำหรับกองทุนเหล่านี้คือกระเป๋าเงินดิจิตอลที่มีที่อยู่ ซึ่งอยู่ทั้งหมดแต่ยังไม่มีการแจกจ่ายไปยังที่อื่น จุดสิ้นสุดนี้คืออะไรใครๆก็คาดเดาได้ว่านี่เป็นวิธีการแบบคลาสสิกเพื่อทำให้เส้นทางของการทำธุรกรรมสับสน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มักจะใช้ด้วยเหตุผลหลายประการ ตั้งแต่ข้อกังวลเรื่องของความเป็นส่วนตัวของบุคคลธรรมดาธรรมดาไปจนถึงวัตถุประสงค์ที่เป็นความชั่วร้ายมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในขณะที่ข้อมูลอันแท้จริงของชิบะที่ถูกเคลื่อนย้ายนั้น เพียงพอที่จะยกเลิกคิวต่อไปที่จะกระตุ้นให้ผู้ที่เฝ้าดูตลาดจับตาดูผลกระทบที่จะเพิ่มต่อมูลค่าตลาดของโทเค็น Shiba Inu และเหตุผลอื่นๆในการพัฒนาที่น่าประทับใจระบบนิเวศของ Shiba Inu ได้ประสบกับการทำธุรกรรมออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับโทเค็นโบซึ่งเป็นกระดูกของโทเค็น Shiba Inu ตามข้อมูลที่ได้รับเพิ่มขึ้นมาอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในการทำธุรกรรมขนาดใหญ่ที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยข้อมูลจาก Into the Block ผู้ให้บริการเครือข่ายบล็อกเชนที่มีชื่อเสียงได้เปิดเผยว่าธุรกรรมชิบะขนาดใหญ่มีการเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากโดยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดแปดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ได้ส่งผลกระทบให้มีการเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับโทเค็นโบประมาณ สองจุดห้าเก้า ล้านโทเค็นด้วยเหตุผลนี้ปริมาณการทำธุรกรรมขนาดใหญ่ในแต่ละวันจึงสูงสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ล้านโบหรือ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากในการทำกิจกรรมออนไลน์โดยธุรกรรมออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นนี้เกิดขึ้นพร้อมกันโดยราคาของโบได้ลดลงมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยโทเค็น Shiba Inu มีแนวโน้มลดลงเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน โดยเผชิญกับราคารวมที่ลดลง สิบสี่ สี่จุดเจ็ด นับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม กิจกรรมออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดนี้ได้กระตุ้นความสนใจของนักวิเคราะห์ออนไลน์แม้ว่าข้อมูลตลาดของโทเค็นโบอาจมีความผันผวน แต่การเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในการทำธุรกรรมขนาดใหญ่บ่งชี้ถึงความสนใจที่แข็งแกร่งในระบบนิเวศของ Shiba Inu ในขณะที่ชุมชนชิบะได้สังเกตเห็นการพัฒนาเหล่านี้ จุดเน้นย้ำยังคงอยู่ที่การทำความเข้าใจในความหมายของการเติบโตของเครือข่ายที่โดดเด่นนี้สำหรับอนาคตของโทเค็นโบ และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หกเจ็ดแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบร่วงลงไป ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาลงในระยะยาวในฝั่งของตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ของเรานั้นเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ได้อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal Line ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลงต่อไปในฝั่งของทิศทางราคาของเหรียญโบซึ่งเป็นโทเค็นของกระดูก Shiba Inu โดยล่าสุดมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สี่สี่ ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เองตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ได้ทำการตัดผ่านกับเส้น Signal Line เป็นที่เรียบร้อยบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาลงต่อไปและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือผู้ดูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ